ห้าศูนย์หนึ่งกับก้อยสิงคโปร์ นอกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้ามาต้องบอกเกิดใครไม่มีอ้อยต่อไปไม่ให้เข้าแล้ว ครั้งเดียว
ไหนอ่ะก็บอกเขามารอที่นี่ไง
เดี๋ยวเราไปลงไหนต่อ
มาอีกแล้ว เขาดูกันข้างในเห็นหรือยังคะนี่ อันนี้ตามข้อมูลนะคะ นี่ดูนะ นี่นี่แบบยกยกขึ้นสูงนะ เป็นอันนี้โรงเรือนนะคะ กระบะยกสูง ชุดเนี่ยไฮโดรโปนิกอยู่นู่นนะคะ แล้วก็มีสารชุดควบคุมสารละลายดูให้ครบนะเนี่ยสิบเอ็ดอย่างเนี่ย
เป็นมูลขี้ไก่ครับ
เดี๋ยวกลับไปคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ไก่แก่ ครับครับผม
ตัวนี้รอไงว่าจะโฟน
อินทรีย์ขนาดแท้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ตัวนี้อาจการเจริญเติบโตอาจจะช้ากว่าในในรังเนื่องจากว่าเขามีพัฒนาการถ้ากินอันนี้อร่อยสุด
ไอ้ด้านนี้
เพราะใน
นี่เราก็ลดน้ำ
อันนี้กิโลเท่าไหร่อุ้ยโทษโทษกิโลเท่าไหร่คะ
มา
เนี่ย